สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านครับข่าวใหญ่ข่าวใหญ่ข่าวด่วน ข่าวใหญ่ข่าวใหญ่ข่าวด่วนนะครับด่วนจี นะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับก่อนที่ผมจะอัดคลิปนะครับก็ได้เข้าไปเบิ่งไลฟ์สดครับไลฟ์สดแถลงข่าวโอ้ยข่าวอหย่างเนาะบัดนี้คือต้องได้แถลงบาดนี้ นะครับหลายคนก็อาจสิบ้านเลิกงานหรือบ้านได้มีเวลาเบิ่งแถลงการหรือบ้านได้เวลาไปเบิ่งไลฟ์สดเพิ่นนะครับแวะเวียนมาช่องนี้ก็มาฟังเบิ่งพี่น้องครับมันคือเรื่องอะไรแถลงการเรื่องอะไรและมีข่าวด่วนเรื่องอะไรข่าวใหญ่เรื่องอีหยัง นะครับ เรื่องที่ผมสิมาบอกให้ฟังเมื่อนี้ก็คือแถลงการ การทำ เฮ็ดหนังพี่น้องเฮ็ดหนังครับบอสโจเพิ่นแถลงการเรื่องการเฮ็ดหนังครับเพิ่นได้ไปขอคำปรึกษาจากทาง ในห้างสิงห์เนาะนะครับสิงห์มิวสิกนั่นแหละนะครับเพิ่นก็ เว้าถึงเรื่องการเฮ็ดหนังนะครับเพิ่นสิเฮ็ดหนังครับบ่แม่นค่ายอ้อเด้พี่น้องนะครับเฮ็ดหนังที่บ่แม่นค่ายอ้อครับหนังเรื่องนี้จะเป็นหนังที่เป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งโดยเฉพาะเลย นะครับ เป็นหนังอุ๋งอิ๋งนี่แหละนะครับหนังอุ๋งอิ๋งคักๆนี่แหละ 100% นะครับเป็นหนังชีวิตอุ๋งอิ๋งเลย นะครับชื่อเรื่องยังบ่รู้พี่น้องชื่อเรื่องบอสโจบอกว่าตอนท้ายคลิปเนาะเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวขอคิดชื่อเรื่องก่อน นะครับแต่ที่แน่ๆเนื้อเรื่องเป็นเรื่องของอุ๋งอิ๋งกับพ่อเอกแม่หน่อยเรื่องราวของอุ๋งอิ๋งตั้งแต่ก่อนสิมาอยู่สาวน้อย เฮ็ดอีหยังมาแหน่พ่อเอกแม่หน่อยเฮ็ดอีหยังมาจนได้พาลูกสาวเข้ามาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง จนดังมาฮอดซุมื้อนี้นะครับเพิ่นก็สิเฮ็ดเรื่องราวย้อนอดีต ตั้งแต่สมัยพระพุทธกาล <laughs> บ่แม่นไกลไป <laughs> นะครับ เพิ่นก็สิเว้าตั้งแต่พู้นล่ะ ตั้งแต่สมัยเพิ่น ไปเรียนอยู่ผมก็บ่รู้เนาะว่าเพิ่นสิย้อนไปขนาดใดนะครับแต่เพิ่นเว้าประมาณนี้นะครับว่าหนังสิ ย้อนเรื่องราวชีวิตลูกสาว พ่อเอกแม่หน่อย นะครับ ตั้งแต่ก่อนมาพบพ่อกับบอสโจพบพ่อกับหัวหน้าวงนี่แหละนะ นะครับก่อนนะครับตั้งแต่สมัยเพิ่นไปนำฮ้าน บ่แม่นฮ้านหมอลำเด้ฮ้านบั้งไฟ ไปขายพ่อเอกแม่หน่อยพาลูกสาวไป ขาย เนื้อนะไปต้มเนื้อซอยเนื้อลาบเนื้ออิหยังก็บ่รู้แหละนะครับนะ ที่เพิ่นไปขายเนื้อนั่นแหละครับต้มเนื้ออยู่นำงานบั้งไฟเพิ่นก็สิย้อนไปตั้งแต่พุ่นละตั้งแต่ บ่แน่เด้อาจสิมีฉากอิหยังแหน่อาจสิมีฉากที่แม่หน่อยเคยเล่าให้ฟังก็คือฉากอิหยังอุ๋งอิ๋งอัน ไอ้ถอดเกิบลุยขี้ตมย่าง พา ขี้ตมไปขอร้องเพลงอาจสิมีก็ได้เด้พี่น้อง ไปขอ ไปรับจ้าง ร้องเพลงตามงานน้อยๆขึ้นตะแคขึ้น อิหยังร้องเวทีน้อยๆไปรับเชิญตรงนั้นขึ้นรถฮงรถแห่สมัยแต่กี้สมัยเรียน อาจสิมีฉากอุ๋งอิ๋งไปโรงเรียนก็เป็นไปได้พี่น้อง นะครับแต่คันสิมีฉากนอนคอกงัวก็บ่ฮู้ว่าสิไปเอาคอกงัวไสล่ะบัดนี้ นะครับอาจสิบ่แม่นคอกเอ้ยแต่ว่าบ้านลูกสาวก็มีคอกงัวอยู่เด้พี่น้อง นะครับอาจสิไปจัดฉากเล็กๆน้อยๆอยู่คอกงัวด้านหลังก็ได้ นะครับแต่จะไปเอาฟีลแบบ ฉากเดิมๆคงบ่มีอ่ะพี่น้องเพราะว่าม้างไปแล้ว นะครับได้ม้างไปแล้ว ลูกสาวก็ยังได้เว้าเลยเอ้าสิบ่ได้ม้างบ้านหลังใหญ่ลงบ่ <laughs> เขาสิไปเอาฉากคอกงัวไสล่ะพ่อเขาสิบ่ได้ม้างบ้านหลังใหญ่บ่ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ลูกสาวเพิ่นว่าเนาะนะครับเพิ่นก็เว้าหยอกเว้าหัวไป นะครับถ้าเบิ่งพี่น้องน่าติดตามครับน่าติดตาม หลายๆคนอยากฮู้เรื่องราวก่อนที่ลูกสาวสิมาอยู่กับบอสโจสิมาอยู่สาวน้อยก่อนที่สิมามีชื่อเสียงว่าเรื่องราวความเป็นมา เป็นมาจั่งใด นะครับ เนาะ ว่าง่ายๆหนังเรื่องนี้เป็นประวัติแล้วกันประวัติชีวิต อุ๋งอิ๋งอาจจะเริ่มตั้งแต่พู้นละ เข้าโรงเรียน อาจจะเริ่มตั้งแต่ชีวิตตั้งแต่สมัยลูกสาวอยู่อุบลก็ได้นะครับอาจจะย้อนมาตั้งแต่พุ่นก็ได้ จนมาอยู่กับแม่หน่อยจน แม่หน่อยพาไปหัดร้องหัดลำพ่อเอกแม่หน่อยพาไป หัดร้องหัดลำกับอาจารย์ตั้มอาจารย์ตั้ม ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้เรื่องการร้องการลำให้ ไปออกงานรถแห่จังสั้นจังซี่จนสุดท้ายได้ติดต่อไปสมัครกับบอสโจสมัครไปจักเทื่อทักไปจักเทื่อ นะครับ ทักหาบอสโจช่วงใดมื้อใดทักไปแล้วบอสโจบ่อ่านบ่ตอบแล้วก็เฮ็ดจังใดต่อ แล้วได้ไปสมัครหมอลำวงนั้นวงนี้ไว้บ่ แน่นอนเรื่องราวพวกนี้พวกเรารู้กันอยู่แล้วว่า อุ๋งอิ๋งไม่ได้สมัครแค่สาวน้อยเพชรบ้านแพงวงเดียว นะครับเพราะว่าสิเป็นขวัญใจแฟนบ่นะครับของอย่างแมนจักรพันธ์นะครับ เหมือนอุ๋งอิ๋งก็เคยเว้านะครับว่าเคยทักไปนะครับเคยทักไป แต่เพิ่นบ่รับเด็กน้อย จำได้บ่นะครับตอนหัวหน้าแม่นเพิ่นมาหาอยู่หลังเวทีเนาะนะครับอุ๋งอิ๋งก็ได้เว้าอยู่ได้ว่าหนูก็ทักไปสมัครแต่ว่าเพิ่นบ่รับ เพิ่นบ่รับเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเป็นเด็กน้อย นะครับและก็ เสียงวิหกนะครับเสียงวิหก นกพงศกรเนี่ยอุ๋งอิ๋งกำลังสิไปแล้วนะครับกำลังสิไปแล้วแต่ว่าได้มาสาวน้อยซะก่อนอุ๋งอิ๋งสมัครเรียบร้อยแล้วทั้งนั้นสิไปแล้วเตรียมตัวเก็บของสิไปแล้วแต่พ่อเอกบอกว่าสาวน้อยจะมา หมายว่าสาวน้อยจะมาที่บ้านหนองคูเดี๋ยวถ้าเบิ่งสาวน้อยมาก่อนเนี่ยไปสมัครสาวน้อยเบิ่งก่อนเนี่ยเพิ่นมาใกล้บ้านนะครับเรื่องราวพวกนี้ อาจจะอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้นะครับแต่ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ได้ฉายที่โรงหนังนะครับ นะเป็นหนังที่บ่ได้ฉายโรงหนังพี่น้องเป็นหนังที่ฉายในกลุ่มปิดครับ ก็จะเป็นกลุ่มปิดคล้ายๆกับกลุ่มปิดหมอลำเบิงหมอลำปกตินี่แหละเพียงแต่ว่ารอบนี้ เขาเด็ดขาดนะครับห้ามบันทึกหรือห้ามก๊อป เป็นฉากๆออกมาไม่ว่าจะในแอปดำแอปฟ้าห้ามเผยแพร่ครับ บ่ซั่น จะต้องโดนดำเนินคดีทางกฎหมายครับนะเรื่องนี้เพิ่นเข้มครับ นะถ้าเป็นโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกมื้อนี้ก็ยังมีคน บันทึกออกมา ทางแอปดำแอปหยังอยู่แต่ว่าหนังเนี่ยเพิ่นเข้มงวดครับเพิ่นจะดำเนินการทางกฎหมายนำสำหรับคนที่เตรียมที่จะไปก๊อปไปหยังออกมาเผยแพร่ด้านนอกเพราะว่าสิเป็นแอปดำแอปใดก็แล้วแต่เพิ่นห้ามเด็ดขาดนะครับรอบนี้ นะครับส่วนค่าบัตรเห็นบอสโจเพิ่นเว้าในไลฟ์เพิ่นบอกว่าอยู่ราวๆประมาณ250กว่าบาท259ประมาณนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวคาดเคลื่อนจังใดแน่ชัดจังใดแต่รอฟังข่าวจากทางบอสโจอีกรอบนึงพี่น้องครับ นะแล้วล่าสุดผมก็เห็น บอสโจเพิ่นโพสต์อยู่เด้พี่น้องนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง
บ่มีเลยครับบ่มีเลยครับ อันนี้ใช้
นะครับก็คือฉายในกลุ่มปิดนะครับเดี๋ยวผมเบิ่งโพสต์บอสโจก่อนเพิ่นโพสต์ล่าสุดโอ้
เท่านั้น พี่น้องอยากเบิ่งต้องไปซัก
เดี๋ยวเพิ่นไลฟ์สดนะครับเดี๋
เสียนุ่น เราเริ่มเข้ามาแล้ว
ยวฟังเสียงบางช่วงบางตอนครับ
พี่น้องเริ่มเข้ามาแล้วนะครับพี่น้องเริ่มเข้ามาแล้ว
โอ้ แป๊บนึง อ้าวบ่ได้ตัวนี้
เนาะมีเป็นเสียนุ่น มา
อ้าวคือปิดบ่ได้ค้างแล้วบัดนี้พี่น้อง
เอา
<laughs> นี่ครับหนังใหญ่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตั้งชื่อเรื่องให้ทีครับวาซั่นเนี่ย <laughs> เห็นโพสเพิ่นว่าได้มีชื่อเรื่องได้พี่น้องหนังเรื่องนี้นะครับ นะบอสโจเพิ่นก็โพสต์ นะครับกะฉายก่อน คายอ้อนะครับขายบ่มันขายครับฉายก่อนคายอ้อ นะครับฉายก่อนครับ นะนี่ฮะแถลงการเรียบร้อยครับนี่เห็นไหมครับแถลงการเรียบร้อยครับ เราจะทำหนังใหญ่อีกเรื่องเวลาของหนังเรื่องนี้ก็คืออยู่ที่1ชั่วโมง30นาทีนะครับก็เหมือนหนังใหญ่เลยแต่บ่ได้ฉายในโรงหนังแค่นั้นเอง นะครับความยาวเท่ากับหนังคายอ้อเลยบ่แม่นคายอ้อเด้พี่น้องนะครับฉายก่อนคายอ้อ ฉายในกลุ่มปิดเท่านั้นแล้วรอบเดียวด้วย นะครับเจาะลึกชีวิตอุ๋งอิ๋ง หนังเรื่องนี้นะครับเจาะลึกชีวิตอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโดยตรงนะครับฉายประมาณวันที่10พฤษภาคม พฤษภานี่ เปิดเทอมไปเนาะผมเนาะเปิดแล้ว นะครับ ฉายตอนนี้กับเบิ้งไหนคือเก่าพี่น้องมันอยู่ในกลุ่มปิดครับเบิ้งย้อนหลังก็ได้ถ้าผู้ใดอยู่ในกลุ่มปิดนะครับนะแต่ห้ามบันทึกออกมาเผยแพร่ด้านนอกนะครับฉายก่อนคายอ้อด้วยนะครับ รอติดตามพี่น้อง รอสนับสนุนครับ ค่าบัตรถ้าเปิด 259 ผู้ใดอยากจ่าย 300 ผู้ใดอยากจ่าย 500 ผู้ใดอยากจ่าย 3,000 4,000 จ่ายไป ถือว่าเป็นการสนับสนุนทางองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง สนับสนุนลูกสาวเนาะนะครับ ในผลงานต่างๆ อันนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับ ข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ จะมีหนังมาอีกแล้วหนึ่งเรื่องฉายก่อน หนังคายอ้อครับ คายอ้อเนี่ยมีตัวละครหลายเนาะ มีศิลปินดาราผู้อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆมาแสดงนำกัน แต่หนังเรื่องนี้อาจจะไม่ได้มีมากมายหลายคน คือเน้นไปที่ครอบครัวลูกสาว เน้นไปที่อุ๋งอิ๋ง พ่อเอกแม่หน่อย เรื่องราวของอุ๋งอิ๋งโดยตรงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวละครอาจจะบ่หลายนะครับ อาจจะบ่หลายเท่าหนังคายอ้อนะครับ พระเอกนางเอกก็คือสิบ่มีดอก นางเอกกับอุ๋งอิ๋งแหละนะครับ พระเอกก็คือสิเป็นพ่อเอก <laughs> แล้วก็บอสโจนะครับ นั่นแหละนะครับ นะ ตัวเอกนะครับ ตามนั้นพี่น้อง รอสนับสนุนกันครับนะ ผู้ใดสิเข้ากลุ่มปิด อันใดคอมเมนต์มาเบิ่ง ผู้ใดสิเข้ากลุ่มปิดเบิ่งหนังเรื่องนี้ครับ ชีวิตอุ๋งอิ๋งนะครับ มีหลายเรื่องเล่านะครับ เพิ่นสิเอามาเล่ากันในหนังเรื่องนี้แหละนะครับ ใผอยากฮู้อยากชม ก่อนที่จะมาพบพ้อกับบอสโจ พ่อเอกแม่น้อยอุ๋งอิ๋ง เพิ่นไปเฮ็ดอีหยังมาแหน่นะครับ รอติดตามนะครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม คอมเมนต์ให้กำลังใจช่องพลังรักพลังเงียบของผมนำเด้อครับพี่น้องเด้อ มีข่าวสารดีๆ เรื่องราวดีๆ มาเว้าให้ฟังอีกเทื่อหน้า ผมก็สิมาเฮ็ดคลิปแบบนี้อีกเหมือนเคยครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ไว้พ้อกันในกลุ่มปิดพี่น้อง